หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนสามารถที่จะนำไปใช้ในการซาวข้าวหรือว่าแช่ข้าวสารได้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ สามารถทำได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราก็รู้อยู่นะว่าข้าวสารเขามีการอาบก็เรียกว่าสารบางอย่างที่ทำให้กันมอดกันชื้นกันหืน เรียกว่าสารโบรไมต์อยู่ในข้าวสาร หรือแม้แต่สารกันชื้นกันหืนอย่างที่เนกล่าวไปนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะนำไป ซาวข้าวหรือว่าไปแช่ข้าวเนี่ยทำได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ สัดส่วนในการผสมสำหรับเอาไว้ล้างผักสำหรับเอาไว้แช่อาหารสดหรือว่าข้าวสารเนี่ยก็สามารถทำได้ในสัดส่วนซึ่งจะมีอยู่ในตามตรงนี้นะคะ สัดส่วน1ต่อ1คำว่า1ต่อ1จำง่ายๆ ถ้าทุกคนไม่มีหลอด CC แบบนี้นะคะ ใช้วิธีการประมาณการเอาด้วยการใช้ช้อนชาได้นะคะ อันนี้คือช้อนชาทุกคน 1 ช้อนชา ต่อน้ำ1 ลิตร เท่านี้ค่ะทุกคน ทุกคนก็สามารถที่จะผสมเตรียมไว้ได้เลยนะคะ 1 ช้อนชาต่อน้ำ1 ลิตร หรือถ้าเราใช้มากเกินไปมันไม่ได้เกิดอันตรายกับร่างกายนะคะ มันก็จะสิ้นเปลือง เราก็ใช้ให้พอดีพอดีไม่น้อยไปไม่มากเกินไปสมดุลนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือ เอาน้ำเอาหัวเชื้อเนี่ยนะคะ ไปใส่ 1 ช้อนชาก็ประมาณ 2 หยดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ในน้ำค่ะทุกคน เอาไปใส่ในน้ำนี้ แล้วก็เอาไปซาวข้าวได้นะคะ ใส่เนี่ยใส่เรียบร้อยแล้ว แล้ววิธีการซาวข้าวถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราแช่ข้าวเอาไว้สัก 20 นาทีได้ก็ยิ่งดีค่ะ เราแช่ไว้แล้วเราก็ล้างล้างล้าง 2-3 รอบได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมาก เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะทำเหมือนกัน แต่ปกติเนี่ยจะซื้อข้าวเป็นแบบ ข้าวออร์แกนิกนะคะ ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเอาไปซาวข้าว แต่สำหรับใครที่ถามมาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ซาวข้าวได้เลยนะคะ เอนไซม์ไบโอนาโนนะคะ ปลอดภัยกับคนกับพืชกับสัตว์ คนสามารถกินได้ คนสามารถนำมาใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย สนใจนะคะก็ทักที่ข้อความหลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ